สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ที่จริงจุดประสงค์ของการเข้าป่าก็คือ มาหาถ่ายคลิปไปเพื่อนกันถึงจะได้เห็ดไม่ได้เห็ดก็ช่างมันเนาะโอ้จักรยานร้ายเนาะ บี เอ็ม รถเปิดประทุนครับเพื่อนขาเนี่ยรถเปิดประทุนผัวซื้อให้ มาอยู่ต่างประเทศก็ผัวซื้อ รถเปิดประทุนให้ รถมือสอง อืมก็เข้าป่าเหมือนเดิมนั่นแหละเพื่อนๆขาไปหาดู ป่าเดิมๆเนี่ย หาอยู่นี่แหละหาจนกว่าจะเจอนู่นแหละเพื่อนๆขา อืมก็ไม่มีป่าไป <laughs> ไม่มีป่าไปนะปั่นจักรยานก็ไปใกล้ๆเพื่อนๆขา เห็ดก็ เห็นแถวอื่นออกเยอะแล้ว แต่ที่ไหนไม่ค่อยมีเลยเพื่อนๆขา ก็เดือนหน้าไม่ใช่เดือนหน้า เริ่มอาทิตย์นี้อ่ะคืออาทิตย์นี้ก็จะ ฝึกงานจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าป่าแล้วเพื่อนๆขา ที่จริงแล้ววันนี้เขาเริ่มวันจันทร์นะวันนี้เนาะแต่ก็ไปรับตารางงานมาวันนี้ เข้าป่าทีนี้ก็ นี่นะป่าเดิมป่าเดิม ป่าเดิมเดิมนั่นแหละ ส่วนมากนี่ มันก็มีนะหุ่นลม ช่วงนี้ฝนตกนะฝนตกแต่วันนี้ไม่ตกเพื่อนขา บางทีก็อันตรายเหมือนกันเนี่ยมาตอนลมมีลม <laughs> ต้นไม้ต้นไม้แห้งอะต้นไม้แห้งมันล้ม นี่นะคะเพื่อนขา มาหาทำคลิปค่ะเพื่อนขาถึงไม่ได้เห็ดก็ช่าง